อีสุกอีใสเนี่ยจริงๆแล้วเป็นโรคที่หลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นแบบโอ๊ยชิลๆอย่างเงี้ยสมัยก่อนแบบอยู่บ้านนอกเนี่ยคือแบบถ้ามีเด็กเป็นก็เอามาเล่นด้วยกันจะได้เป็นใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วรู้ไหมคะว่าอีสุกอีใสเนี่ยสามารถจะทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนได้รุนแรงนะคะ อาการของโรคอีสุกอีใสนะคะ ก็คือจะมีไข้ปวดศีรษะเนาะแล้วก็มีตุ่มเต็มตัวเลยอย่างนี้นะคะ แต่ทีนี้เนี่ยมีบางรายนะคะที่จะสามารถมีภาวะแทรกซ้อนรุนแรงได้นะคะ อย่างเช่น ติดเชื้อขึ้นสมองได้นะคะ อันนี้สามารถทำให้เกิดความพิการได้เลยนะคะ บางรายก็สามารถเข้าไปถึงกระจกตาได้นะคะ ในกลุ่มที่มีภูมิต้านทานต่ำ บางรายนะคะก็ติดเชื้อแบคทีเรียเข้าสู่ผิวหนังได้นะคะ หรือบางคนนะคะก็มีลงปอดเป็นปอดอักเสบได้นะคะ และที่สำคัญบางคนนะคะ ในเด็กเล็กเนี่ยบางคนที่เป็นอีสุกอีใสแล้วหายเองเนี่ยอาจจะทำให้กลายไปเป็นงูสวัดได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเขายังไม่สามารถกำจัดเชื้อได้หมด เชื้อบางส่วนก็จะไปหลบอยู่ในปมประสาทของเรานะคะ เวลาเราแก่ตัวลง เวลาเราเครียดอะไรก็จะเป็นตุ่มออกมาเป็นตุ่มใสๆนะคะ ซึ่งเราเรียกว่างูสวัดค่ะ ดังนั้นวิธีการป้องกันนะคะ วัคซีนอีสุกอีใสค่ะ ฉีดทั้งหมด 2 เข็มนะคะ เริ่มฉีดเข็มแรกตั้งแต่หลัง 1 ปีเป็นต้นไปค่ะ และฉีดเข็มที่ 2 นะคะ ก็จะฉีดได้เร็วที่สุดก็คือ 1 ปีครึ่งนะคะ แต่โดยทั่วไปเนี่ยถ้าไม่ได้อยู่ในช่วงระบาดนะคะ เราก็จะนัดฉีดประมาณ 2 ขวบ 2 ขวบครึ่งค่ะ เพื่อให้ภูมิทำงานได้ดีมากขึ้น ป้องกันการเกิดโรคได้ 85-90% เลยนะคะ หมอมีเคสที่แบบฉีดวัคซีนไปแล้ว ก็ยังเป็นได้ก็มีเหมือนกันนะคะ แต่ตุ่มจะน้อยมากเลยค่ะ จากปกติที่เวลาถ้าเราเป็นสุกใสเองเนี่ยตุ่มจะขึ้นเป็นพันตุ่มเลยนะคะ อันนี้ก็จะเหลือแค่แบบ 5 ตุ่ม 10 ตุ่มอย่างนี้เลยค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้ฉีดก็แนะนำเลยค่ะ ในผู้ใหญ่ก็สามารถฉีดได้นะคะ 2 เข็มห่างกัน 3 เดือนค่ะ